นุก
ผมจะไม่สัญญาว่าผมจะชนะ เพราะว่าผมไม่ใช่นักมวยอาชีพ
เป็นกีฬา กีฬามันมีอยู่แล้ว
ผมไม่ใช่นักมวยอาชีพแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะไปต่อย
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าผมอยากจะชนะ ไม่ใช่ว่าผมอยาก ไม่ใช่ว่าผมกลางว่าผมเก่ง
มันคือ
หรืออะไร มันเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายที่อยากจะขึ้นไปอยู่บนสังเวียนแบบนั้น
ใช่ใช่ ลองดู
เพราะผมไม่ใช่อาชีพแบบนั้น
ใช่เป็น มันเป็น
ผมมีแค่ถือไมค์ขึ้นร้องเพลงเฉยๆ
กีฬา อืม
ผมอยากจะใส่นวมแล้วขึ้นไป
มันเป็นกีฬาลูกผู้ชาย
เล่นกีฬาไปออกกำลังกาย ไม่ได้ตั้งใจที่จะชนะ แต่ว่าผมก็จะทำให้ดีที่สุด
ใช่
ทำให้ดีที่สุด
เป็น
จริงๆอ่ะผมไม่ค่อยมีเวลาซ้อมเหมือนพี่เขาหรอก
อืม
พี่เขาซ้อมนาทีซ้อมเต็มที่อยู่
แมน
แต่ผมอ่ะกะ
คาดแต่แลนคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตก็เยอะ
อ่า
แล้วก็พยายามซ้อมก็ซ้อมไม่เต็มที่หรอกก็จะซ้อมในห้อง
แมน
แต่ก็จะพยายามทำให้ตัวเองยืนให้มันถึง3 ยกให้ได้
ได้อยู่แล้วนุกอะร่างกายดีอยู่
บ่เป็นหยังบ่ได้เต็มที่พอแล้ว
ผมไม่ได้ว่าที่จะไปชนะเพื่อนนี่
โอ้ยผ่านมวยตับจากได้กับสุดยอดแล้วติ
ให้ผมก็จับอย่างเลยไอ้ขามมันตี
<laughs>
ไอ้ขามมันตีข่อย
โอ้ยตัวลบลูกนั่นไอเสียวเลย